แต่ยังไม่มา
อธิษฐานนีน่านีน่าอธิษฐานด้วยเลย
เดี๋ยวก็มี หนูก็อธิษฐานที่อธิษฐาน
อธิษฐาน
ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ
ด้วย
ขอสอบได้ที่หนึ่งได้นาฬิกาไอโม
ยก ยกขึ้น ก็ยกขึ้นอย่างนี้อธิษฐานก็ยกขึ้นอย่างนี้
ขอให้หนู ขอให้พ่อกับแม่หนูร่ำรวย สาธุ
โอ้ย ลุงกินน้ำสวยมาก
ว้าว
แสดงว่ามีหม่องฝนตกด้วยขันลงกินน้ำ
อืมอืม
ทั้งฝนตกเลย
อุ้ยยังไม่เคยเห็นสายลุงมาก่อนเลย
เอา
ทำไมวันนี้มีแค่สองคน
น่า เอา ทำไมมีแค่สองนั่นแหละถูกต้องแล้ว
ทำไมตั้งแต่5 ขวบมีตั้ง3 คน
อ๋อ ชื่อใดอีกว่าตะกี้ก็มีสามมาซะ
เอา
เอาลูกมา
เอ๊ะ
นี่น่าใส่หนึ่ง
เอ๊ะยัง
เอาใส่ฝุ่นก่อน
พี่ใช้ทั้งพี่ก่อนลูก
ใส่นอนก่อนใส่นอนก่อน เออหูจับรวมแท้
ก่อน
นี่น่าใส่อีก
มานั่งลงทีนี้พนมมือ
เออ
พุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสัง
ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภ
ภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต
ฐานะใส่ถุงให้หลวงตาด้วยนะ